คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast
วันที่ 31 ตุลาคม คริสตศักราช 2023 ในหัวข้อ รางวัลของการเชื่อฟัง ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำในอิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 19 ถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน อิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 19 พระยาเวห์ตรัสว่า มาเถิด ให้พวกเราสู้ความกัน ถึงความบาปของเจ้าจะเป็นเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดง ก็จะเป็นอย่างขนแกะ ถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน คนที่เต็มใจเชื่อฟังพระเจ้าจะได้กินผลดีจากแผ่นดิน แน่นอนแผ่นดินที่เราเกิด แผ่นดินที่เราทำมาหากินจะตอบแทนเราด้วยการออกดอกออกผลให้แก่เรา ก่อนอื่นเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกครั้งที่เราทำผิดพลาด พูดผิดพลาด เดินผิดพลาด เราต้องกลับมาพบพระพักตร์พระเจ้าเพื่อแก้ไขสิ่งผิดนั้นทันที การเผชิญหน้ากับพระเจ้าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะพระทัยเมตตาของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าความบาปที่เราทำ พระเจ้าตรัสว่าให้เรามาเข้าเฝ้าและสู้ความกับพระองค์ เรามีอะไรจะพูด มีอะไรจะสารภาพ ให้ทำทันที ถ้าเราไม่หนีไม่ซ่อนตัว พระองค์จะยินดีช่วยเราและชำระความผิดบาปในตัวเราให้ขาวสะอาด ได้บนเงื่อนไขของการเชื่อฟังพระเจ้า การไม่เชื่อฟังคือการกบฏ ซึ่งเปรียบเหมือนกำแพงสูงที่ขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้า อย่ากลัวว่าเราจะเป็นฝ่ายแพ้ ฝ่ายเสียแต้มต่อ เพราะการสะสมความบาปไว้ในจิตใจ จะเป็นเหตุให้พระเจ้าไม่ทรงฟังคำอธิษฐานของเรา แท้จริงผลแห่งความผิดบาปนั้นมาจากพยามาร ถ้าเราไม่ได้รับการปกป้องจากพระเจ้า เราก็เปิดโอกาสให้มารลัก ฆ่า และทำลายชีวิต อิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 20 แต่ถ้าพวกเจ้าปฏิเสธและกบฏ เจ้าจะถูกกลืนกินด้วยคมดาบ เพราะว่าพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว หากท่านกำลังต่อสู้กับความบาปของการไม่เชื่อฟังพระเจ้า วันนี้ท่านต้องหยุด หยุดคิดกบฏต่อพระเจ้า หยุดเดินตามใจตนเอง หยุดให้เหตุผลจอมปลอม อย่าให้ความบาปนั้นพันธนาการเราจนดิ้นไม่หลุด ขอให้พระเยซูคริสต์หักโซ่ตรวนของมารในชีวิตของท่าน กลับใจใหม่ เพื่อท่านจะได้รับพระเมตตาในเวลาที่เหมาะสม เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 27 อย่าให้โอกาสแก่มาร อิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 19 ถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ข้อแรก ข้าพระองค์ขอเผชิญพระพักตร์ของพระเจ้าในวันนี้ และขอสารภาพความผิดที่ข้าพระองค์ได้ทำ ไม่ว่าจะด้วยทางวาจา ความคิด และความประพฤติ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาชำระความคิดและริมฝีปากของข้าพระองค์ให้สะอาด เพื่อลูกจะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ ลูกเต็มใจเชื่อฟังพระองค์ ขอทรงประทานกำลังแก่ลูกที่จะต้านทานกับความบาปทุกรูปแบบ 2. อธิษฐานเผื่อจังหวัดปัตตานี ขอพระเจ้าปกป้องลูกหลานจากสิ่งล่อลวง เช่น สื่อต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีเป็นเหตุที่ทำให้เขาไม่เชื่อฟัง ขอพระเจ้าประทานสติปัญญา และให้เขาปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น ขอพระเจ้าอวยพร เปิดใจนักเรียน นักศึกษาในจังหวัดปัตตานี ที่จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้รู้จักและรับใช้พระเจ้าเพิ่มขึ้น และผู้บริหารโรงเรียนจะเห็นความสำคัญและสนับสนุนในการให้เด็กมีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น 3. อธิษฐานเผื่อจังหวัดนครปฐม มหกรรมอธิษฐานอวยพรจังหวัดนครปฐม ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม คริสตศักราช 2023 ของกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์จังหวัดนครปฐม ขอพระเจ้าประทานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเทพระพรลงมาเหนือจังหวัดนครปฐม ขอพระเจ้าอวยพรคณะทำงาน กรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์จังหวัดชุดใหม่ และฝ่ายต่างๆ ที่จะขับเคลื่อนงานแต่ละด้านในปีนี้ สุดท้าย หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน